พระพุทธานุภาพ ลงจากรถแล้วพระภิกษุ7รูปกับคฤหัสถ์ทั้ง8ก็พากันเดินเข้าไปยังบริเวณวัด ที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว พระครูบุญมีเข้าไปเจรจากับภิกษุลังการูปหนึ่ง แล้วกลับมารายงานด้วยท่าทางผิดหวัง ท่านบอกว่าวันนี้เขาไม่เปิดให้เข้าครับ ต้องพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันขึ้น15ค่ำ และเป็นวันวิสาขบูชาของเขา วันวิสาขบูชาของเขา กับของเราทำไมไม่ตรงกันล่ะ ของเรายังไม่ถึง ทำไมของเขาถึงก่อน หม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยมีรับสั่งถาม พระครูบุญมีตอบว่า ปฏิทินของเรากับของเขาไม่เหมือนกันนะจ๊ะโยมหม่อมเจ้า ไม่แต่ประเทศศรีลังกาเท่านั้นที่ไม่เหมือนกับประเทศไทย ประเทศอินเดียก็ไม่เหมือน เพราะประเทศอินเดียใช้ระบบเดียวกับศรีลังกา คือศรีลังกาเขาใช้ระบบสุริยคติ ของเราใช้ระบบจันทรคติ วันเดือนเลยคลาดเคลื่อนกัน ตกลงว่าเราจะไม่ได้เข้าไปใช่ไหมครับหลวงพี่ พระนักศึกษารูปหนึ่งถามขึ้น ท่าทางผิดหวังเพราะตั้งใจเต็มที่ว่าจะได้มานมัสการพระเขี้ยวแก้ว มีท่านพระครูกับหลวงพ่อแพรเท่านั้นที่รู้ว่าจะต้องได้เข้า เพราะสมเด็จโตท่านบอกไว้ ช่วยกันสวดมนต์แผ่เมตตาให้คนรักษากุญแจ เขาอาจจะมาเปิดให้เราเข้าไปก็ได้ หลวงพ่อแพรแนะนำเพราะเชื่อมั่นในหลวงพ่อโตของท่าน ต่อให้สวดมนต์จนคอแห้งก็ไม่ได้เข้าไปชมหรอกครับ คราวนี้ผมขอรับรองว่าไม่โชคดีเหมือนเมื่อตะกี้ พระครูบุญมี ว่าท่านรู้สึกเสียหน้าที่มาถึงก่อนเวลา 5 โมงเย็น และคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าที่จะเป็นปาฏิหาริย์ ไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าปาฏิหาริย์มีอยู่ แต่ผมว่าน่าจะลองทำตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำนะท่านพระครู ไหนๆก็มาถึงแล้ว สมภารวัดป่ามะม่วงเสนอแนะ ท่านมั่นใจเต็มร้อยว่าจะต้องได้เข้า ไม่เช่นนั้นหลวง ท่านมั่นใจเต็มร้อยว่าจะต้องได้เข้า ไม่เช่นนั้นสมเด็จโตคงไม่มาบอก อย่าเลยครับเสียเวลาเปล่าๆ ผมเชื่อว่าถึงอย่างไร เขาก็ไม่ให้เราเข้า พระบุญมียังคงยืนยัน คราวนี้ท่านจะไม่ยอมให้เสียหน้าเหมือนที่แล้วแล้วมา ท่านเชื่อว่าไม่ได้เข้า ผมก็เชื่อว่าท่านไม่ได้เข้า แต่ผมเชื่อว่า ผมต้องได้เข้า แล้วก็เชื่อด้วยว่าหลวงพ่อก็ได้ ท่านพระครูพูดเป็นปริศนา แต่มันเสียเวลานะครับ มัวมาหวังลมๆแล้งๆอย่างนี้มันเสียเวลา ผมว่าพวกเรา พาญาติโยมไปเข้าที่พักก่อนดีกว่า พระครูบุญมีชักจะอารมณ์ไม่ดีที่ท่านพระครูดูเหมือนไม่เชื่อฟังท่าน ใจเย็นๆครับท่านพระครู ผมขอลองสวดมนต์ดู จะไม่ให้เกิน1 ชั่วโมง ท่านบอกเรา จะไม่ให้เกิน1 ชั่วโมงหรอก ท่านบอกว่าเราจะมาถึงที่นี่5 โมงเย็นแต่เราก็มาถึงก่อน2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านคิดว่า1 ชั่วโมงที่ผมให้นี้เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังเดินทางก็แล้วกัน เมื่อภิกษุวัย43พูดอย่างนี้ ภิกษุวัย40ถ้วนจึงต้องยอมจำนน กระนั้นก็อดที่จะพูดเหน็บแนมซิไม่ได้ว่า ตามใจเถอะ แต่ผมไม่สวดด้วยหรอกนะเพราะไม่ชอบหวังลมๆแล้งๆแต่ถึงท่านจะสวดก็ ไม่ได้เข้า เพราะท่านไม่ได้เขียนประคตอก ท่านพระครูแอบพูดในใจ แต่นอกใจนั้นท่านกลับพูดว่า ขอบคุณที่ให้โอกาสผม ทีนี้ท่านก็จะได้ประจักษ์กับตนเองว่า อานิสงส์การสวดมนต์นั้นน่าอัศจรรย์เพียงใด แล้วพูดกับคฤหัสถ์ว่า เอาละญาติโยมใครเชื่อพระครูบุญมีก็ไม่ต้องสวด ใครเชื่ออาตมาก็สวด นั่งสวดกันตรงนี้แหละ นายสมพรเห็นพระแบ่งเป็นสองฝ่ายเช่นนั้น ก็ทำหน้าที่ประนีประนอมด้วยการพูดกับพระครูบุญมีว่า อันที่จริงผมก็เห็นด้วยกับท่าน แต่ ถ้าผมไม่สวดมนต์ ท่านพระครูอาจไม่ให้ผมกลับเมืองไทยด้วย ผมจึงจำเป็นต้องสวด ตามใจเถอะโยมอาตมาไม่ว่าหรอก แล้วพวกท่านล่ะ ท่านถามพระมัคคุเทศก์ทั้งสี่รูป รูปหนึ่งตอบว่า ผมเชื่อท่านเพราะเราต้องอยู่ด้วยกันทั้งที่ศรีลังกาอีกนาน ส่วนหลวงพ่อกับท่านพระครูพรุ่งนี้ท่านก็กลับกันแล้วจริงไหม ท่านถามพระภิกษุอีก3 รูป จะได้รับคำตอบเป็นเอกฉันท์ว่าจริงครับ ดังนั้นเมื่อพระภิกษุสองรูปกับคฤหัสถ์8 คนนั่งสวดมนต์ พระมัคคุเทศก์5 รูปจึงนั่งดู และพร้อมที่จะเยาะเย้ย หากการสวดมนต์ไม่ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการ 30 นาทีให้หลังก็มีบุรุษหนึ่งขี่จักรยานเข้ามาในวัด เห็นคนนั่งสวดมนต์ก็รู้สึกประหลาดใจ เข้าไปถามพระครูบุญมีว่า พระคุณเจ้ากับญาติโยมมาจากไหนจึงมานั่งสวดมนต์ที่นี่ มาจากประเทศไทย เขาพากันสวดมนต์เพื่อหวังจะได้รับอนุญาต ให้เข้าไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ภิกษุวัย40ถ้วนตอบเกินคำถามด้วยหวังจะให้สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคน มาช่วยกันเยาะเย้ยท่านพระครู หากก็ต้องผิดหวังเมื่อบุรุษนั้นพูดขึ้นว่า อ๋อเพราะอย่างนี้นี่เอง ผมถึงได้ร้อนรุ่มกลุ้มหทัย จนอยู่บ้านไม่ติด ต้องมาที่นี่ โยมเป็นใคร พระครูบุญมีถาม รู้สึกใจคอไม่ดีกลัวจะต้องเสียหน้าอีก ผมเป็นทวารบาล คือเจ้าหน้าที่รักษาประตูของวัดศรีดาลดามัลลิกาวะ อันเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วแห่งนี้ ผมเห็นจะต้องเปิดประตูให้ท่านเหล่านี้เข้าไปเป็นกรณีพิเศษ ทำไมล่ะ กำหนดเปิดพรุ่งนี้ไม่ใช่หรือ โยมควรจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะ พระหัวหน้ามัคคุเทศก์บอก เป็นไปได้อย่างไรกันที่ท่านพระครูจะเป็นผู้ชนะอีกครั้ง หันไปมองท่าน ก็เห็นท่านนั่งหลับตาอมยิ้ม เลยอุปทานว่าท่านยิ้มเยาะ ทั้งที่ความจริงท่านกำลังสวดมนต์ พระคุณเจ้าที่เคารพ กฎทุกกฎมันก็ต้องมีข้อยกเว้น ท่านเหล่านี้คงเป็นผู้มีบุญวาสนามาจากประเทศไทย ผมจึงต้องให้ความอนุเคราะห์ เอ๊ะ นี่ท่านไม่ใช่พวกเดียวกันหรอกหรือ บุรุษนั้นตั้งข้อสงสัย พวกเดียวกัน มาด้วยกันทั้งหมดนี่แหละโยม นั่นสิ ผมก็คิดว่าท่านเป็นพวกเดียวกัน แต่ดูท่าทางท่านไม่ต้องการให้พวกเขาเข้าไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ผมต้องขอโทษที่พูดตรงๆ ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ไม่มีอะไรหรอกโยม เอาเถอะ โยมจะสงเคราะห์พวกเขาก็เชิญ อาตมาขออนุโมทนา หากในใจนั้นท่านพูดว่า ท่านพระครูชนะผมอีกตามเคย เอาเถอะ ผมจะถือคติแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร ผมเป็นพระจะต้องยอมแพ้ท่าน บุรุษชาวลังกาเดินไปที่จักรยาน พระครูบุญมีถามว่า โยมจะไปไหน หรือว่าเปลี่ยนใจไม่ไปช่วยเขาแล้ว ท่านยังหวังที่จะเป็นผู้ชนะ หากบุรุษผู้นี้เปลี่ยนใจไม่ช่วย ก็หมายความว่าท่านเป็นผู้ชนะ สาธุ ขอให้ชนะเถอะ จะได้ชื่อว่ามารก็ยอมละ ท่านตั้งจิตอธิษฐาน ผมจะกลับไปเอากุญแจที่บ้าน แล้วก็จะไปบอกพรรคพวกอีก3 คนให้มาช่วย เขาตอบ ทำไมต้องช่วย โยมคนเดียวเปิดไม่ได้หรือ อาตมาเกรงว่าจะเป็นการรบกวนคนอื่น อาตมากลัวบาปน่ะ ท่านพูดออกตัว ไม่บาปหรอกครับท่าน แล้วก็ไม่ต้องเกรงใจพวกเราด้วย โยมยังไม่ได้บอกอาตมาเลยว่า ทำไมต้องใช้คนตั้ง4 คนเปิดประตู โยมเปิดคนเดียวไม่ได้หรือ คืออย่างนี้ครับพระคุณเจ้า เนื่องจากพระเขี้ยวแก้วเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด ของประเทศเรา เราจึงต้องระวังรักษาอย่างดีที่สุด คนถือกุญแจจะต้องมีถึง4 คน เวลาจะเปิดทุกคนจะต้องมาพร้อมกัน ขาดคนใดคนหนึ่งไป ก็ไม่สามารถเปิดได้ ผมจึงจะไปตามเจ้าหน้าที่อีก3 คนมาเปิด บ้านเขาอยู่ไกลจากที่นี่ไหม ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ แต่ว่าอยู่คนละทิศ4 คนก็4 ทิศ ผมอยู่ทิศเหนือ อีก3 คนอยู่ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ได้ยินดังนั้น พระครูบุญมีจึงแอบอธิษฐานในใจว่า สาธุ ขอให้อีก3 คนไม่อยู่บ้านเถอะ ถึงอย่างไรท่านก็ยังอยากจะเอาชนะเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง นายสุเมธขี่จักรยานออกไปจากที่นั้น กำลังจะออกประตูวัดก็พบเจ้าหน้าที่อีก3 คน จอดรถจักรยานคุยกันอยู่ จึงเข้าไปไถ่ถาม พวกคุณนึกยังไง ถึงได้มานัดพบกันตรงนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมอยู่บ้านไม่เป็นสุขเลย ใจมันอยากจะมาวัด เลยขี่จักรยานมา ก็มาพบนายรามกับนายสิงห์ที่หน้าประตูเนี่ย นายวายุตอบ ผมก็มีความรู้สึกคล้ายๆกับนายวายุนั่นแหละ นายรามพูด แล้วคุณลาไปไหนมา นายสิงห์ถามนายสุเมธ เจ้าหน้าที่รักษาประตู ซึ่งมีบ้านอยู่ทางทิศเหนือของวัด นายสุเมธจึงเล่าเรื่องที่ตนประสบมาเมื่อสักครู่นี้ ให้เพื่อนอีก3 คนฟัง พร้อมกับสรุปว่า พวกเรากลับไปเอากุญแจที่บ้านกันเถอะ เสร็จแล้วมาพบกันตรงนี้ ใครมาถึงก่อนก็รอคนอื่นๆ แล้วคนทั้งสี่จึงแยกย้ายกันไปเอากุญแจที่บ้านของตน ขณะที่เดินทางมาจากประเทศไทย ใช้เวลาสวดมนต์ภาวนาเป็นเวลา1 ชั่วโมงเต็ม ครั้นลืมตาขึ้น นอกจากจะพบพระมัคคุเทศก์5 รูปแล้ว ก็มีบุรุษชาวลังกาอีก4 คนยืนรออยู่ ท่านพระครูนึกถึงถ้อยคำของสมเด็จโตที่ท่านพูดว่า ขอให้อดทน เขาจะเปิดให้ตอน4 โมง และบัดนี้ก็ได้เวลา4 โมงพอดี ท่านถามพระครูบุญมีว่า โยม4 คนเนี้ยจะมาเปิดประตูให้ผมและคณะเข้าไปนมัสการพระเขี้ยวแก้วใช่ไหมครับ คงใช่มั้ง ภิกษุวัย40ตอบอย่างหมางเมิน ท่านพระครูมองปราดเดียวก็รู้ว่าคนเป็นหัวหน้าคือนายสุเมธ จึงพูดกับเขาด้วยภาษาสิงหล ขอบใจมากนะโยมที่อุตส่าห์อนุเคราะห์อาตมาและคณะ พวกเราจะไม่ลืมบุญคุณของโยมในครั้งนี้เลย ไม่เป็นไรครับพระคุณเจ้า เราเป็นชาวพุทธเหมือนกัน ก็ต้องช่วยเหลือกัน นิมนต์พระคุณเจ้าและคณะตามพวกผมมาทางนี้เลยครับ เขาเดินนำหน้าไปที่ประตู จะเปิดเข้าไปในวิหารอันเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว ไขประตูชั้นนอกเข้าไปแล้ว ก็ไขชั้นที่2ที่3ตามลำดับ ครั้นถึงสุดท้าย เขาก็หันมาสำรวจพระสงฆ์7 รูปกับคฤหัสถ์ทั้ง8อย่างละเอียดแล้วพูดว่า พระคุณเจ้าเข้าไปได้2 รูป คือรูปที่เคียนประคตอก ส่วนอีก5 รูปต้องเคียนประคตอกก่อนจึงจะเข้าไปได้ สำหรับโยม เข้าได้ทั้ง8 คน พระมัคคุเทศก์ทั้ง5 รูปรู้สึกเดือดร้อน เพราะไม่มีรูปใดเคียนประคตอกเลย เพราะไม่มีรูปใดเคียนอกเลย พระครูบุญมีจึงต่อรองว่า ขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษไม่ได้หรือ พวกอาตมาเป็นพระนักศึกษามาจากเมืองโคลัมโบ ไม่ได้หรอกครับพระคุณเจ้า เราต้องปฏิบัติตามกฎของที่นี่ นายสุเมธปฏิเสธอย่างนิ่มนวล ก็ไหนโยมบอกว่า กฎทุกกฎต้องมีข้อยกเว้นไงล่ะ ก็ยกเว้นให้อาตมาสักครั้งไม่ได้หรือ ครับแต่ข้อที่ท่านขอเรายกเว้นไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องสำคัญมาก พระเขี้ยวแก้วมีความสำคัญต่อประเทศศรีลังกาอย่างที่สุด และมีความหมายต่อชาวพุทธทั่วโลก เราจึงต้องแสดงความเคารพ ด้วยการแต่งกายให้เรียบร้อย โดยเฉพาะพระสงฆ์จะต้องเคียนอก จึงจะเข้าไปนมัสการได้ เจ้าหน้าที่รักษาประตูตอบฉะฉาน พระมัคคุเทศก์ทั้งห้ารูปรู้สึกผิดหวัง จนหน้าตาซีดเซียว ท่านพระครูรู้สึกสงสาร จึงพูดปลอบว่า อย่าเสียใจไปเลยครับ พวกท่านยังอยู่ในประเทศนี้อีกหลายปี ส่วนผมกับคณะคงไม่มีโอกาสได้มาอีก ฟังท่านพระครูพูดแล้ว ภิกษุผู้ไม่ได้เกียนอก ก็ทำใจได้ โดยเฉพาะพระครูบุญมีนั้น ท่านเป็นคนที่มีปัญญา รู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร แม้จะมีทิฏฐิอยู่บ้างตามประสา ทิฏฐิพระ มานะครู ท่านเป็นพระครู จึงช่วยไม่ได้ ที่ต้องมีทั้งทิฏฐิและมานะ แต่ความเป็นผู้ที่มีปัญญา ก็ทำให้ท่านสามารถลดเจ้าอกุศลธรรมทั้งสองนี้ให้เบาบางลง ดังนั้นความคิดที่อยากจะเอาชนะท่านพระครู ก็เป็นอันตรธานไปจากใจ เพราะนึกถึงพุทธภาษิต ผู้ชนะย่อมก่อเวร ท่านกำลังดำเนินปฏิปทาเพื่อบรรลุจากใจ ผู้ชนะย่อมก่อเวร ท่านกำลังดำเนินปฏิปทาเพื่อบรรลุคุณธรรมอันสูง ควรละหรือที่จะมาเที่ยวก่อเวรกับใครต่อใคร โดยเฉพาะท่านพระครูผู้ซึ่งได้พิสูจน์ให้ประจักษ์แก่สายตาแล้วว่า ท่านเป็นพระภิกษุผู้ทรงคุณวิเศษ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน สมภารวัดป่ามะม่วงรู้ว่าบัดนี้หัวหน้าพระมัคคุเทศก์ได้คลายทิฏฐิมานะ และเลิกก่อเวร เพราะเห็นด้วยปัญญาว่าการกระทำเช่นนั้น หาประโยชน์อันใดมิได้ แม้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงสอนไว้ว่า ในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย แต่ย่อมระงับด้วยความไม่มีเวร ธรรมนี้เป็นของเก่า เมื่อภิกษุทั้งห้ารูปไม่ได้เคียนอกยอมรับในกติกาของวัดแล้ว นายสุเมธก็ไขกุญแจชั้นสุดท้าย และนำพระภิกษุสองคฤหัสถ์8เข้าไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ส่วนนายรามนายสิงห์และนายวายุรออยู่ด้านนอก กับพระมกุเทศ คฤหัสถ์ทั้ง8รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณท่านพระครู ที่ทำให้พวกเขาได้มีโอกาส เข้านมัสการพระเขี้ยวแก้ว อันเป็นชิ้นส่วนเดียวของพระพุทธสรีระ ที่ยังเหลือไว้ให้ชาวโลกได้เคารพบูชา ส่วนหลวงพ่อแพรนั้นซาบซึ้งในพระคุณหลวงพ่อโตของท่าน ที่อุตส่าห์มาบอกผ่านทางท่านพระครู กลับไป ท่านจะต้องหาเงินมาสร้างพระสมเด็จโตให้ใหญ่ที่สุดในโลก แม้จะต้องใช้เงินถึง20 ล้านบาทก็ตาม พระเขี้ยวแก้ว หรือที่เรียกเป็นทางการว่าพระทันตธาตุ มีเจดีย์ทองครอบไว้อย่างมิดชิด จนตาเนื้อมิอาจมองเห็นได้ ผู้ที่สามารถมองเห็นจึงมีเพียงหลวงพ่อแพรกับพระครูเท่านั้น รอบๆเจดีย์ถูกประดับประดาด้วยอัญมณีมีค่าของประเทศศรีลังกา มีทั้งเพชร บุษราคัม ทับทิมไพลิน และมรกต นายสุเมธอธิบายว่า การที่นำอัญมณีมีค่ามาประดับประดา ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่า พระทันตธาตุเป็นของมีค่า ย่อมคู่ควรกับสิ่งที่มีค่า และในทางจิตวิทยา ทำให้ผู้ที่ไม่สามารถเห็นพระทันตธาตุไม่รู้สึกผิดหวังจนเกินไป เพราะอย่างน้อยก็ได้มาเห็นอัญมณีมีค่า และสวยงามที่สุดในโลก จะได้ไปคุยอวดคนอื่นว่าเป็นบุญตาที่มาเห็น ท่านพระครูตั้งจิตอธิษฐานต่อพระทันตธาตุ ซึ่งท่านเห็นชัดเจน แม้เจดีย์ทองครอบอธิษฐานว่า ขอพระพุทธศาสนาจงอยู่คู่ประเทศไทยชั่วนิรันดร์กาล ขอผองภัยที่มาแผ้วพานจงแพ้พ่าย ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธคุณด้วยเทอญ สิ้นคำอธิษฐาน ฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงลงมา3 ครั้ง ทั้งที่ไม่มีฝนตก พวกคฤหัสถ์พากันแปลกใจ ต่างมองไปที่ท่านพระครูเป็นตาเดียวกัน หลวงพ่อแพรกระซิบถามผู้อ่อนวัยกว่าว่า ฟ้าผ่าเนี่ย เป็นเพราะเธอหรือว่าเป็นเพราะหลวงพ่อโตของฉัน ไม่ใช่ผมหรอกครับหลวงพ่อ แล้วก็คงไม่ใช่สมเด็จโตด้วย ถ้าอย่างนั้นเพราะอะไร คงเป็นพระพุทธานุภาพนะครับหลวงพ่อ ผมอธิษฐานต่อพระเขี้ยวแก้วว่า ขอให้พระพุทธศาสนา จงอยู่คู่บ้านคู่เมืองของเราตลอดไป ท่านชิงตอบเสียก่อน เพราะรู้ว่าผู้สูงวัยจะต้องถาม เธออธิษฐานว่าอย่างไร ก่อนออกจากวัดศรีดาลดามัลลิกาวะ ท่านพระครูให้อาจารย์เอื้อนำปัจจัยไปให้บุรุษชาวลังกาเป็นค่าสินน้ำใจคนละ100 รูปี คนทั้งสี่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่า จะได้เงินมากมายถึงป่านนี้ ที่ทำไปเพราะอยากได้บุญ ข้อที่มีชื่อว่าเวยาวัจจมัย บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยการขวนขวายรับใช้ คือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังความสามารถของตน ไม่นึกไม่ฝันว่า บุญจะส่งผลทันตาเห็นเช่นนี้ รถบัสไปส่งคฤหัสถ์ที่โรงแรมก่อน เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่บนเนินเขาติดชายฝั่งทะเล อากาศบริสุทธิ์ ลมพัดเย็นสบาย ทำให้หายเหนื่อยจากการเดินทาง ตามกำหนดการและทุกคนรับประทานอาหารค่ำแล้ว พระมัคคุเทศก์จะมารับไปช้อปปิ้งในตัวเมือง เพื่อหาซื้อของที่ระลึกกลับไปฝากพี่น้องเพื่อนฝูงที่เมืองไทย ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถบัสคันเดิมก็นำพระภิกษุ7 รูปไปยังวัด อัจคิริยา หรือวัดสยาโมปาลี ตามชื่อพระอุบาลีที่ได้เดินทางมาบรรพชาอุปสมบท ให้ชายศรีลังกาในสมัยกรุงศรีอยุธยา และไม่ได้เดินทางกลับประเทศไทย เนื่องจากมรณภาพที่วัดแห่งนี้ บริขารต่างๆของท่านทางวัดยังคงเก็บรักษาไว้อย่างดีเพื่อเป็นอนุสรณ์ นอกจากนี้ยังได้สร้างรูปท่านไว้ขนาดเท่าองค์จริง เป็นรูปหล่อด้วยสำริด เพื่อระลึกถึงคุณูปการที่ท่านมีต่อประเทศศรีลังกา เมื่อได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วท่านพระครูบอกพระครูบุญมีว่า ท่านช่วยพาผมไปดูคนเผ่าไทย ที่เมืองรัตนาปุระ ด้วยนะครับ ชวนท่านปัญญาติสะ ไปเป็นเพื่อนด้วย ท่านหมายถึงเจ้าอาวาสวัดสยาโมปาลี ผู้ซึ่งให้การต้อนรับอย่างดีไม่แพ้ท่านศรัทธาติสะที่โคลัมโบ ผมเคยได้ยินชื่อเมืองรัตนาปุระแต่ไม่เคยไป แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนไทยอยู่ที่นั่น ทำไมท่านรู้ ผมตั้งความปรารถนาไว้เมื่อก่อนมา ขอให้ได้ไปชมหมู่บ้านคนไทยในศรีลังกา ที่อพยพมาที่ประเทศนี้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5 เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงตอบไม่ตรงคำถามนัก พอดีกับท่านปัญญาติสสะเดินเข้ามา พระครูบุญมีจึงเรียนถามท่านว่า ท่านรู้จักหมู่บ้านคนไทยในเมืองรัตนาปุระไหมครับ มีคนไทยอยู่ในศรีลังกาด้วยหรือ ท่านคงไม่ได้หมายถึงนักท่องเที่ยวหรอกนะ ไม่ใช่ครับ พวกเขามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ก็ประมาณ100 ปีล่วงมาแล้ว ผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย เมืองรัตนาปุระผมก็เคยไป แต่หมู่บ้านคนไทยนั้นไม่เห็นมีชาวศรีลังกาคนใดพูดถึง แล้วท่านทราบได้อย่างไรครับ ท่านพระครูตอบแบบเดียวกับที่ตอบพระครูบุญมี จะตอบตรงคำถามไม่ได้ เพราะสิ่งที่ท่านรู้มานั้นเป็นเรื่องลับเฉพาะ